สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตรเมืองนนท์ จากเวทีมวยอตก.3นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาเที่ยง 10 นาทีเป็นต้นไปนะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นเด็ดเดี่ยวส.กฤษมีพบกับทางด้านธันวาเล็กลูกสวนทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก 127 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นสมิงดำสจ.โต้งปราจีนวันนี้พบกับมวยแทนนะครับชัยณรงค์จ่ายุทธกองสืบ ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก 140 ปอนด์นะครับ คู่ที่3ก็จะเป็นยอดกตัญญูช.จริยะนะครับพบกับทางด้านมังกรเหล็กเปิ้ลนคร หรือเจ้ายอดกตัญญู จิตรเมืองนนท์นะครับชิงแชมป์รุ่น105 ปอนด์เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ แล้วก็ คู่ที่4คู่เอกรายการนะครับชิงแชมป์รุ่น135 ปอนด์นะครับระหว่างเจ้าประจันบานสจ.วิชิตแปดริ้วพบกับทางด้านไผ่แดงแป๊ะสายสี่นะครับ ทั้งคู่ชิงแชมป์รุ่น135 ปอนด์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับโอ้โหถ้าใครอยู่ใน กลุ่มลายพักยกนะครับมีลายพักยก ที่ผมแนะนำนะครับ @PK24 นะครับที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน คู่ที่2ครับสิงเหนะครับเจ้าสิงฉาย ชิงแชมป์ รุ่น118 ปอนด์ที่ว่างของทีมเสียมอ้อมน้อยกับทางด้านลมโชยสเตลพัฒน์นะครับ ราคาเรทเปิดมาแค่ 7421 ไหลไป 52 นะครับ ท่านที่จิ้มไว้นะครับแล้ว ช่วงเวลาต่อยมวยพักยก หมดยกแรกเนี่ยสิงเหเป็นต่อ 11 เป็นต่อ 11 เลยนะครับหมดยกแรกบังเนี่ยก็ได้กำไรแล้ว หมดยกที่2เนี่ยสิงเหเป็นต่อ 45-11 นะครับพักยกเปิดมา 45-11 บังต่อนะครับ ก็กินแล้วครับมวยยังไม่รู้ผลแพ้ชนะก็กินแล้วนะครับกินสองข้าง แล้วมีหลายท่านบอกว่าไม่น่าครบยกไม่น่ารอดนะครับทางด้าน เจ้าสิงเหสิงฉายได้เปรียบเยอะนะครับผู้ชกลดน้ำหนักเยอะเสียเปรียบรูปร่าง ได้เปรียบเฉพาะความเก๋าแต่ว่าไม่น่ารอดนะครับ สุดท้าย สิงเหพ่ายพลิกล็อกนะครับพลิกราคา ที่จริงหน้าตู้มีถึง 60-71 นะครับ ท่านที่อยู่ในกลุ่มลายพักยกก็ออกตัวบังกินเรียบร้อยนะครับ ผมจึงแนะนำนะครับ ใช้สิ่งดีๆจากที่ตรงนี้เป็นหลักประกันนะครับในการหาเงินหาทองได้นะครับ เข้าไปสมัครได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะครับเข้าไปกรอกข้อมูลสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเสียเงินค่าเปิด user นะครับท่านอยากจะดู rate ราคาไหลต่อไหลรองหรือว่าดูราคาช่วงรายพักยกเขาก็เปิดให้นะครับ แฟนคลับก็เข้าไปสมัครเข้าไปศึกษาได้ฟรีนะครับอย่างที่ผมแนะนำไป จะได้ไม่เสียเปรียบคนอื่นนะครับไม่ต้องไปขวนขวายนะครับไม่ต้องไปเสียเงินโทรฟังเรทไม่ต้องไปเสียเงินเปิด user ครับที่นี่ฟรี เป็นสิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับเข้าไปสมัครได้เลย หากเข้าไปสมัครแล้วติดขัดตรงไหนหรือไม่เข้าใจนะครับ093 005 0480โทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยคู่แรกนะครับเด็ดเดี่ยวสอกลิ่นมีมา 128.1 ลดไป 1.1 นะครับ ส่วนธันวาเล็กมาขาดเล็กน้อยครับมาไม่เต็ม 127 นะครับน้ำหนักเด็ดเดี่ยวมาลด 1.1 ส่วนธันวาเล็กมาขาด คู่ที่2นะครับสมิงดำ เมื่อเช้ามา140 ปอนด์ก็มาไม่เต็มอีกนะครับปกติต่อย126 27 28 ประมาณนี้ครับวันนี้มาต่อย140เพราะว่าชกกับมวยแทน ปล่อยขึ้นมาก็น้ำหนักก็มาไม่เต็มนะครับ ส่วนชัยณรงค์ใจยุทธกองสืบมวยแทนนะครับ ก็มา 141.7 นะครับลดอยู่ 1.7 คู่ที่3ชิงแชมป์รุ่น105 ปอนด์นะครับแต่ว่าพิกัดจริงๆต่อย104 ปอนด์เมื่อเช้ายอดกตัญญูมา105 ปอนด์ครับลดไปปอนด์หนึ่งส่วนมังกรเหล็กมาขาดนะครับมาขาดไม่ได้มาเต็ม104 ปอนด์นะครับมาขาด คู่ที่4นะครับประจันบานนะครับ มา135 ปอนด์เท่าพิกัดส่วนไผ่แดงแป้สาย4ก็มา135แต่ว่าทั้งคู่มาขาดนิดๆด้วยกันนะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้น เจ้าเด็ดเดี่ยวสอกลิ่นมีนะครับพบกับทางด้านธันวาเล็กลูกสวน เด็ดเดี่ยวเนี่ยมวยจากชลบุรีครับ24 ปีตัวนี้เขาในแข็งแกร่งนะครับเมื่อเช้ามาลดอยู่ 1.1 ตัวนี้แข็งแกร่งจิตใจดีปอดใหญ่ปลายแรงนะครับพบกับทางด้านธันวาเล็กลูกสวนมวยจากกรุงเทพครับ20 ปี ตัวนี้ก็นอกได้ในดีนะครับจะได้สูงนิดๆนะครับแต่ว่าบางกว่า มวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ความแข็งแกร่งนะครับเขาในเหนียวหนึบอย่างทางด้านเด็ดเดี่ยวสอกลิ่นมีนะครับเปิดหัวมาทำทุนครับเด็ดเดี่ยวสอกลิ่นมี คู่ที่2นะครับสมิงดำลูกสวนหรือเจ้าสมิงดำสจ.โต้งปราจีนครับไฟนี้ใช้เสื้อของสจ.โต้งปราจีนนะครับ อายุ 20 ปีจากจันทบุรีนะครับตัวนี้เตะขาต่อยหมัดแรงช่วงหลังฟอร์มสดครับ แต่ว่าปกตินั้นต่อยที่น้ำหนัก 136 138 ประมาณนี้นะครับวันนี้ปรับหนักขึ้นมาต่อยกันที่น้ำหนัก 140 ปอนด์นะครับเมื่อเช้าก็มาขาด เจอกับทางด้านชัยณรงค์จายุทธกองสืบนะครับ พิกัด 140 ปอนด์วันนี้มา 141.7 ลดไป 1.7 นะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับมวยจากสงขลาซ้อมอยู่ที่ส.พงษ์อมรนะครับมาแทนเจ้ามหาโชคส.ทศพล ตอนนี้เขาเกมนะครับแต่ว่าวันนี้เจอหนักแรงมวยฟอร์มสดเตะขาต่อยหมัดนะครับต้นๆนี่อันตรายแน่นอน เพราะว่าสมิงดำนี่ฟอร์มสดร่างกายดี มีต่อยท้องสลับใบหน้าเตะขารุนแรงนะครับ ชัยณรงค์นี่ตีนขวาเนียนเก๋าเกมนะครับผ่านมวยเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่าด้วยนะครับกระดูกดี กลับมาหายใจไว้2ไฟ3ไฟเนี่ยร่างกายเริ่มกลับเข้าที่นะครับวันนี้ต้นๆอันตรายแต่ว่าท้ายๆ รองครับลงรองไปที่ชัยณรงค์จายุทธกองสืบ แข้งขวาเนียนจับเดินจับเดินตีนะครับ ปั้มในเดินชิดไม่ห่างเนี่ยผมว่า มองว่าหน้าผ่านครับหน้ารองผมให้ไปที่ชัยณรงค์จายุทธกองสืบนะครับ คู่ที่3นะครับชิงแชมป์รุ่น105 ปอนด์นะครับ ทั้งคู่พบกันที่น้ำหนักพิกัด104 ปอนด์นะครับยอดกตัญญูช.อัจฉริยะนะครับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ เด็กหนุ่มจาก101นะครับ ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งฟอร์มสดนะครับมาต่อยกรุงเทพ 4-5 ไฟแล้วนะครับ แล้วก็ได้แชมป์อ้อมน้อยไฟที่แล้วเนี่ยได้แชมป์อ้อมน้อย พิกัด105 ปอนด์นะครับไฟที่แล้วแชมป์อ้อมน้อยรุ่น105 ปอนด์แต่ว่าต่อย103 ปอนด์วันนี้มาเจอกับมวย เข่าแหลมแทงเจ็บสูงยาวอย่างมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับ มวยคู่นี้นะครับ ยอดกตัญญูปกติก็ต่อย103 104 105 ปอนด์นะครับส่วนมังกรเหล็ก ซึ่งซ้อมอยู่ส.โชคมีชัยนะครับตัวนี้เข่าแหลมแทงเจ็บปกติก็ต่อย100 ปอนด์101ประมาณนี้นะครับวันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมา104 ปอนด์ก็มาขาด น้ำหนักมาไม่ถึง ยอดกตัญญูเข่าในแข็งแกร่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับนอกได้ในดีจิตใจมั่นคง วันนี้เป็นมวยทีมงานผู้จัดจัดชิงแชมป์ที่นี่ ผมมองว่าเป็นทีเด็ดนะครับ เข่าต่อเข่าไม่เสียเปรียบ นอกได้ในดีหมัดหนักศอกคมได้เปรียบครบวงจรครับวันนี้ น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับยอดกตัญญูช.อัจฉริยะนะครับ คู่ที่4นะครับผู้เอกของรายการครับชิงแชมป์รุ่น135 ปอนด์นะครับประจันบานสจ.วิชิต8ริ้ว ตัวนี้ก็หนักแรงทุกลูกครับชนะลูกนิมิตสิงห์คลอง4เขาเกมนะครับผ่านมวยเบอร์ใหญ่มาใกล้เคียงกันเจอกับไผ่แดงแป้สาย4หรือเจ้ามังกรเพชร ซึ่งไผ่แดงซ้อมอยู่ เกียรติทรงฤทธิ์นะครับไผ่แดงนี่ก็ฟอร์มสดหนักแรงทุกลูกขึ้นมาต้นๆเนี่ยประจันบานน่าจะเป็นต่อนะครับ วันนี้ทั้งคู่เนี่ยน้ำหนักมาขาดนะครับปกติก็ต่อยไม่ถึง วันนี้มาเจอกันอีกครั้งวันนี้มาเจอกันจึงมีแชมป์เป็นเดิมพัน ผมอยากให้ลงทดลองไปที่ไผ่แดงแป้สายสี่นะครับเมื่อเช้ามาดูร่างกายดีนะครับเด็กหนุ่มจากนครพนม ร่างกายดี ดูเนื้อตัวดีครับเมื่อเช้าถ้าเป็นรองต้องรองนะครับน่าลงทุนรอง ผมชอบไปที่ไผ่แดงแป๊ะสายสี่ครับ สรุปคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เด็ดเดี่ยวสอกลิ่นมีนะครับเข่าในแข็งแกร่งท้ายๆน่าจะเบียดผ่านนะครับคู่ที่2อยากให้ลงทดลองไปที่ ชัยณรงค์ จ่ายุทธกองสืบครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นตีนขวาเนียนเข่าในแข็งแกร่ง น่าจะอยู่ครับวันนี้ได้น้ำหนักได้รูปร่างถึงจะมาแทนแต่ก็มีการเตรียมตัวนะครับ คู่ที่3ครับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ทีมงานผู้จัดน้ำหนักได้เปรียบกระดูกไม่ดีกว่าวันนี้น่าเล่นครับ คู่เอกของรายการวันนี้น่าลงทุนลองไปที่ไผ่แดงแป้สายสี่ครับเด็กหนุ่มจากนครพนมเขาในแข็งแกร่งเมื่อเช้ามา ร่างกายดีมากนะครับน่าติดตามเป็นรองต้องรองครับท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ก็ขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ